ไปค่ะ
แพทย์ระบุถึงพฤติกรรมของคนไทยในปัจจุบันคือสาเหตุหลักครับที่ก่อให้เกิดโรค เอ็น ซี ดี ที่ฆ่าชีวิตคนไทยปีละกว่า สามแสน คนครับ เวทีเสวนารู้ทันปัญหาระดมสมองหาทางออกวิกฤตโรค เอ็น ซี ดี หรือโรคไม่ติดต่อ มีผู้เชี่ยวชาญจากหลายภาคส่วนเข้าร่วม โดยระบุว่าปัญหาหลักที่ทำให้เกิดโรคคือพฤติกรรมของผู้บริโภคและการใช้ชีวิตของคนไทย ซึ่งในยุคปัจจุบันคนไทยส่วนใหญ่บริโภคอาหารที่ไม่เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพมากขึ้น ดังนั้นเรื่องแรกที่สำคัญคือประชาชนต้องตระหนักถึงปัญหาของโรค และทุกภาคส่วนต้องช่วยกันขับเคลื่อน ให้ความรู้และสะท้อนปัญหาของโรคนี้อย่างแท้จริง
เรากำลังจะเปลี่ยนทัศนคติของแพทย์เรา ให้ไปไกลกว่าการที่รักษาผู้ป่วยโอเคเราดีขึ้นครับเมื่อก่อนเรารักษาเป็นโรคตอนนี้เรารักษาเป็นคน แต่ว่าเราไม่ได้รักษาไปถึงสาเหตุที่แท้จริงนะครับเพราะฉะนั้นผมเรียนว่าเป้าหมายข้างหน้าในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขก็คือ เอ็น ซี ดี คลินิกคุณภาพแล้วก็การให้ความรู้กับประชาชน แต่อย่างไรก็ตามครับ ทุกภาคส่วนต้องขยับไปพร้อมกันครับ ร้านอาหาร กิจการ ส่งที่ทำลายสุขภาพหรือส่งเสริมสุขภาพโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม นะครับผมผมเรียนอาจารย์สุปีดาไว้มากนะตอนนี้ผมทำร่วมกับอาจารย์ประกิตทำร่างพรบยาควบคุมการบริโภคยาสูบฉบับใหม่เสร็จแล้วนะครับ งานใหญ่ข้างหน้าที่คิดจะทำก็คือพรบควบคุมโรคไม่ติดต่อ
อย่างแรกอยากให้ตื่นนะสองก็คือ เข้าใจวิธีแก้ปัญหาที่ซับซ้อนนี้นะครับอันนี้ซับซ้อนเนี่ยไม่ใช่ปัญหาหมูหมูไม่ใช่ปัญหาที่ใช้การสอนโดยครูโดยหมอโดยพระแล้ว จะจะเปลี่ยนนะครับมันอยู่กับโครงสร้างสังคมไม่น้อยมันอยู่สิ่งแวดล้อมสังคมไม่น้อยฉะนั้นมันต้องการการร่วมมือครั้งใหญ่นะครับเหมือน หลายสิบปีก่อนเราเคยร่วมกันได้เป็นกรรมการเอดส์แห่งชาติเราบอกว่าเอดส์เป็นโรคที่คุกคามชีวิตคนไทยและโลกอย่างอย่างรุนแรงอะไรก็ตาม อันนี้ไม่แพ้กันนะครับเอ่อผมว่าเราต้องการการ สานกันระดับนั้นนะครับแล้วก็ ทุกภาคส่วนมีมีส่วนแน่นะครับ
ขณะที่รายงานภาวะโรคและการบาดเจ็บของประชากรไทยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง พบว่าการเสียชีวิต สามในสี่ ของคนไทยมีสาเหตุหลักมาจากโรค เอ็น ซี ดี ที่ฆ่าชีวิตถึงปีละกว่า สามแสน คน และตายเพิ่มขึ้นปีละ แปดพัน คน ทำให้ภาครัฐบาลต้องแบกรับต้นทุนที่เกิดจากโรคนี้ถึง สองแสน ล้านบาทต่อปี หรือคิดเป็นต้นทุนที่คนไทยต้องร่วมกันแบกรับภาระเป็นมูลค่ากว่า สามพัน บาทต่อปี กระทรวงสาธารณสุขจึงตั้งเป้าจะลดการเสียชีวิตก่อนวัยอันควรที่เกิดจากโรค เอ็น ดี ซี ให้ลดลงร้อยละ ยี่สิบห้า ตามเป้าหมายระดับโลก